10 อันดับของที่ระลึกในงานเกษียณอายุราชการที่สามารถใช้งานได้จริง และมีความหมายที่ดีๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ร่มนั่นเอง ร่มมีความหมายที่ดีนะคะ ร่มหมายถึงร่มเย็นเป็นสุข ร่มธนาค้าร่มรวยแล้วก็มีมากมายหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นร่มพับร่มยาวร่มไม้เท้าร่มแฟชั่นร่มสายรุ้งร่มญี่ปุ่นให้คุณลูกค้าได้เลือกสั่งซื้อได้ตามใจกันเลยนะคะ โครงก้านวัสดุอย่างดี ตัวนี้เป็นร่มพับเกาหลี ราคาส่งเพียง 85 บาทเท่านั้น ราคาเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท เป็นร่มขนาด 17 นิ้ว และมีหลากหลายให้คุณลูกค้าได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นราคา 45 บาท 50 บาท 85 บาท 100 บาท มีมากมายหลากหลายราคา สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ มีความหมายที่ดีและยังสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ และอันดับต่อมาได้แก่ช้อนตะเกียบนั่นเองนะคะ ช้อนตะเกียบมงคลมาพร้อมแพ็กเกจสุดหรู ตัวนี้มีความหมายที่ดีๆนะคะ อยู่กันเป็นคู่เป็นเครื่องครัวนะคะที่จะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตนะคะต่างๆนะคะในบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นของที่จะต้องมีติดบ้านเอาไว้นะคะ เป็นความหมายดีๆนะคะ เป็นช้อนตะเกียบคู่มงคลนะคะ ไว้รับประทานอาหาร สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นอลูมิเนียมสินค้าที่มีคุณภาพดีมาพร้อมกล่องแพ็กเกจสุดหรู ราคาเพียง 18 บาทเท่านั้น น่าซื้อน่าแจกกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ และต่อมานะคะ เป็นปากกาและกล่องใส่นามบัตรมงคล ตัวนี้นะคะมาพร้อมแพ็กเกจสุดเรียบหรูนะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้สั่งซื้อกันในราคาเพียง 70 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นของชำร่วยที่มีประโยชน์คุ้มค่า และเป็นแพ็กเกจที่สวยหรู ใครๆเห็นนะคะ ก็ต้องอยากได้กันแน่นอนเลยค่ะ อันดับต่อมาเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ปากกามงคล ปากกามงคลตัวนี้นะคะ ของธนาค้าร่มรวยนะคะ มาพร้อมแพ็กเกจซีฟสุดสวยหรูเรียบหรูดูดีมากๆ แต่ราคาส่งเพียง 12 บาทเท่านั้น ราคาย่อมเยาสามารถใช้แจกได้นะคะ ในทุกๆเทศกาลเกษียณอายุราชการนะคะ ต้องถูกใจทุกท่านเป็นอย่างแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็นปากกาลูกลื่นนะคะ หัว 0.5 นะคะ ตัวนี้ลื่นมากๆ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นหมึกสีน้ำเงิน และแพ็กเกจสุดหรูหรานะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปแจกกันได้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ และอันดับต่อมานะคะ นั่นก็คือพัดมงคลนั่นเองค่ะ พัดมงคลนะคะ เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยของเรามากๆนะคะ และยังมาพร้อมแพ็กเกจที่สวยหรูดูดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆอย่างประเทศไทยนะคะ ตัวนี้พับเก็บง่ายนะคะ สามารถพกพาใส่กระเป๋าได้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะการใช้การเก็บก็ง่ายดายมากๆเลย ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีราคา 12 บาท 18 บาท และ 20 บาท สีสันสวยงามนะคะ สีให้คุณลูกค้าเนี่ยได้สั่งซื้อไปแจกกันทั้งแพ็กเกจสุดหรูแบบ นี้เลย เป็นสินค้าที่คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ รีบๆสั่งซื้อเลยนะคะ พัดมงคลค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นสมุดโน้ตนั่นเองค่ะ สมุดโน้ตนะคะ ไว้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะเหมือนการจดข้อมูลจดไดอารี่ต่างๆนะคะ ก็เป็นอะไรความทรงจำที่ดีๆนะคะ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 12 บาทเท่านั้นเองนะคะ แพ็กเกจสุดหรูแบบนี้นะคะ มีโบแล้วก็เป็นสมุดโน้ตสวยหรูแบบนี้นะคะ น่าจะถูกใจหลายๆท่านมากๆแน่ๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่เล็กกระทัดรัดสามารถพกใส่กระเป๋าและจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ รีบๆสั่งซื้อเลยนะคะ และอันดับต่อมานะคะ ได้แก่ช้อนส้อมเป็นช้อนทานขนมทานกาแฟทานผลไม้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่ 12 บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะเป็นแพ็กเกจกล่องที่กระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายสะดวกสบาย เวลาแจกเนี่ยสวยหรูมากๆ ดูดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมราคาย่อมเยาแค่ 12 บาทเท่านั้นเอง ชงกาแฟทานขนมเป็นผลไม้อยู่กันเป็นคู่นะคะ เชื่อว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านจะต้องชอบแน่ ๆ เลยค่ะ อันดับต่อมานะคะ ได้แก่ช้อนธรรมชาตินั่นเองค่ะ ช้อนธรรมชาตินะคะ ช้อนข้าวสาลี่นั่นเองนะคะ มาพร้อมกล่องแพ็กเกจสุดหรูนะคะ ในตัวก็จะมีแพ็กเกจนะคะ กล่องกระดาษนะคะ แล้วก็กล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นช้อนรักธรรมชาตินะคะคุณลูกค้าเหมาะมากนะคะ ที่จะนำไปแจกนะคะ เป็นของชำร่วยเพราะทำมาจากข้าวฟางข้าวสาลี่นะคะ รักธรรมชาติรักโลกสุดๆนะคะ ตัวนี้ในเซ็ตนะคะก็จะมีช้อนนะคะ มีส้อมแล้วก็มีตะเกียบนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ ดีมากๆนะคะ ราคาส่งก็ดีมากๆ ราคาส่งเพียง 25 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแพ็กเกจสุดหรูที่คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องนำไปแจกของที่ได้รับไปเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ ต้องเป็นนี่เลยค่ะ ผ้าปิดปากปิดจมูกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างหนักหน่วงนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะมากนะคะ ที่นำไปแจกนะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ ในงานเกษียณอายุราชการนะคะ ตัวนี้เพื่อให้เพื่อนๆของเราเนี่ยป้องกันดูแลตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่ 15 บาทนะคะ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นผ้าไหมน้ำแข็งอย่างดีนะคะ ใส่แล้วไม่อบไม่ร้อนไม่อึดอัดไม่รัดจนเจ็บหูนะคะ ตัวนี้ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบๆสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ มีสินค้าพร้อมจัดส่งเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 อันดับของชำร่วยนะคะ ที่แจกในงานเกษียณอายุราชการนะคะ มีบริการพิมพ์สติกเกอร์ให้ฟรี ธนาค้าร่มรวยเรามีสินค้าพร้อมจะส่งให้คุณลูกค้าทันที ท่านใดต้องการสินค้าชิ้นไหนก็ทักหาธนาค้าร่มรวยได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ โทร 0891246230 และ 089124477555 นะคะ เรามีหน้าร้านที่ชัดเจนมากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกชมสินค้าของเราได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน เราตั้งอยู่ที่ลาดปลาเค้าระหว่างซอย 46 ถึงซอย 48 ติดถนนใหญ่ หาง่ายหน้าร้านมีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวยค่ะ
ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวย